และท่ามกลางความชื่นชมยินดีกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกแห่งใหม่นะคะอยากจะชวนคุณผู้ชมมาย้อนมองถึงนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริการที่ตอนนี้กำลังถูกท้าทายจากข้อกังวลที่มาจากศูนย์มรดกโลกนะคะมีมาถึงกว่า สิบ ปีแล้วเรื่องล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงว่าจะมีผลกระทบอย่างไรต่อการเป็นมรดกโลกหรือไม่นะคะอยากจะให้มาพิจารณาผังเมืองพื้นที่มรดกโลกพื้นที่ของอยุธยานะคะในกรอบสีแดงถ้าคุณผู้ชมเห็นในกรอบนี้นะคะนี่คือพื้นที่มรดกโลก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ไร่นะคะแต่ว่าตามเกณฑ์ของศูนย์มรดกโลกเนี่ยไม่ได้มองแค่กรอบนี้นะคะคือจะดูทั้งหมดเลยพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นโบราณสถานโดยรอบด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวเนื่องตามหลักเกณฑ์ว่าจะต้องมีแผนบริหารจัดการที่จะดูแลพร้อมๆกันไปด้วยค่ะ ทีนี้มาดูพื้นที่ที่มันสัมพันธ์กับรถไฟมันสัมพันธ์กันยังไงนะคะคุณผู้ชมจะเห็นรางรถไฟตรงนี้นะคะที่รางรถไฟแล้วก็มีสถานีรถไฟอยุธยาค่ะอยู่ด้วยกันมาร้อยกว่าปีอยู่ห่างจากพื้นที่มรดกโลกตรงเส้นสีแดงนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งแต่ก็ถือว่าใกล้ชิดกับบริเวณของโบราณสถานที่อยู่ใกล้เคียงนะคะไม่จะเป็นวัดพนัญเชิงวัดพนัญเชิงจะอยู่มุมนี้นะคะหรือว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะแม้ว่าจะอยู่นอกเกาะแต่ไม่ได้อยู่นอกขอบเขตของการดูแลนะคะทีนี้รถไฟความเร็วสูงตามแผนเนี่ยค่ะก็จะอยู่ในแนวเดิมแบบนี้แหละค่ะที่จะสร้างใหม่นะคะสถานีก็จะอยู่จุดเดิมตามแผนค่ะแต่การสร้างเนี่ยบอกว่าจะใหญ่กว่าเดิมทำครอบจุดเดิมนะคะซึ่งจะต้องรองรับคนที่จะมาใช้บริการมากขึ้นนะคะทีนี้ก็เลยมีข้อสังเกตมาจากทางยูเนสโกสอบถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรต่อพื้นที่ของมรดกโลกนะคะรวมไปถึงโบราณสถานที่อยู่โดยรอบที่เราบอกว่าจะต้องดูแลไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะพร้อมกับมีข้อเสนอแนะด้วยนะคะว่า ถ้าจะให้ดีไม่ควรมีสถานีตรงนี้ใช่ไหมหรือขยับออกไปให้ไกลหรือว่าจะทำเป็นสถานีใต้ดินได้ไหมอาจจะมีผลกระทบน้อยกว่าหรือไม่นะคะ ถ้าเราพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงมีการทำผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ผ่านไปแล้วทั้งโครงการแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือ HIA ค่ะตรงนี้ก็คือผลกระทบต่อแหล่งมรดกโลกไทยเนี่ยยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะจะทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งเขามีหลักเกณฑ์สากลอยู่แล้วความคืบหน้าตอนนี้ก็คือให้มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้จัดทำผลออกมาอย่างไรก็จะนำไปปรับปรุงโครงการแล้วก็ส่งเรื่องไปให้ศูนย์มรดกโลกพิจารณานะคะ
หากแม้นผลการศึกษาออกมาแล้วและมีผลกระทบมันก็จะต้องมีวิธีในการแก้ไขเป็นต้นว่าการเบี่ยงหรือการเลี่ยงเส้นทางหรือการทำอุโมงค์ลอดซึ่งตอนนี้ยังตอบไม่ได้ตอบได้เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ได้รับการดูแล และจะเป็นไปตามขั้นตอนก็คือศึกษาผลกระทบ หากแม้มีผลกระทบก็จะต้องแก้ไขไม่ให้เกิดผลกระทบ เพราะฉะนั้นยืนยันให้พ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาสบายใจได้ว่ากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไม่ได้เพิกเฉย
ทีนี้มันมีกระแสเสียงค่ะว่ามีความเสี่ยงที่อยุธยาจะถูกถอดจากมรดกโลกเพราะว่ารถไฟความเร็วสูงพอพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมานะคะจริงๆแล้วมันอยู่ขึ้นกับการพิจารณาของศูนย์มรดกโลกนะคะว่าสิ่งที่ไทยวางมาตรการปกป้องมรดกโลกเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าศูนย์มรดกโลกยังมีคำถามเขาก็จะส่งมาถึงไทยให้ชี้แจงอีกการที่จะถอดจากการเป็นมรดกโลกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆนะคะและที่ผ่านมามรดกโลกอยุธยาเคยมีความเสี่ยงสูงมากกว่าเรื่องโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะดิฉันกำลังพูดถึงน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เนื่องจากว่ามหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในครั้งนั้นเนี่ยพื้นที่มรดกโลกอยุธยานะคะถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วก็มรดกโลกเนี่ยเขากังวลว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถานทั้งหมด มีข้อห่วงใยอย่างยิ่งเลยมาจากยูเนสโกที่ทำให้ไทยต้องส่งข้อมูลกลับไปกลับมานะคะถึงสถานะของการอนุรักษ์ว่าไทยเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างมีแนวทางป้องกันอย่างไรการเตือนภัยมีหรือไม่การผันน้ำไม่ให้ท่วมได้อีกเนี่ยแล้วก็หลังน้ำท่วมจะมีมาตรการอะไรค่ะต้องส่งไปทุกสอง สองปีแผนบริหารจัดการ สิบ ปีแผนล่าสุดก็ต้องบรรจุเรื่องประเด็นการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ลงไปด้วยนะคะคือปกติแล้วมรดกโลกแต่ละแห่งเขาจะมีการส่งรายงานสถานะทุกๆหกปีแต่เรียกว่าเรื่องน้ำท่วมเนี่ยทำให้เราต้องส่งถี่ขึ้นบั่นทอนความมั่นใจของยูเนสโกมากกว่าเรื่องรถไฟความเร็วสูงเสียด้วยซ้ำค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมานิ่งนอนใจกับเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะคะ นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ก็มองว่าไทยเนี่ยต้องมีคำอธิบายอย่างชัดเจนต่อยูเนสโกเช่นกันแล้วก็ต้องเร่งทำอย่างด่วนค่ะ
ย้ำอีกทีว่าผมสนับสนุนให้มีรถไฟความเร็วสูงนะครับ เพียงแต่ว่ามันถ้าเกิดจะมีแล้วเราก็ไม่ควรที่จะเสียมรดกโลก ถ้าถ้าเผื่อว่ารัฐยังคิดว่าไอ้ตัวมรดกโลกเนี่ยมันสำคัญ เออสำคัญในแง่ของว่ามันสามารถที่จะสร้างบางอย่างให้กับพื้นที่ได้ นะครับ แต่แน่นอนว่าเมื่อจะสร้างบางอย่างให้พื้นที่ได้ รัฐต้องมีการจัดการที่มันเป็นระบบมากกว่านี้ ต้องมีแผนการที่ชัดเจนมากกว่านี้ แต่นี่เราไม่เห็นอะไรเลย
นักวิชาการก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยยูเนสโกเคยมีมติถอดถอนแหล่งมรดกโลกแล้ว สี่ แห่งแต่ละแห่งการถอดถอนก็ทำให้สูญเสียสถานะ มรดกโลกด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ไทยถูกเตือนเพราะฉะนั้นจะทำอะไรคงต้องรอบคอบนะคะ เรื่องการถอดถอนมรดกโลกนั้นถ้าณเวลานี้ไทยอาจจะยังไม่ถึงขั้นต้องตื่นตระหนกนะคะแต่ก็หมายความว่าไม่นิ่งนอนใจกับทุกประเด็นที่ถูกถูกท้วงติงมาด้วยค่ะ